ไอ้เช่นไปหาสอนบ่ทางนั้นมี
เออ
แบบนี้อยู่บ่
ทางนั้นก็ไปสอนอยู่บ่
สอน
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่ค่อยบ่เคยหากินนะ
ลอยน้ำเป็นอยู่ติ
ลอยน้ำ
วันนั้นถ้าใช้
เนี่ย
ไปทางไหนทางหลวง
ครัวไปทาดวง
เอามาถาโรงเรียน
กินแค่ถูกคุกมันจะคุกนะฮะ
โอ้มึงเห็นเลย
<laughs> ว่าดิโถ
เดี๋ยวพามาตี
ถือก็หัน
กูเบิ่งก่อนมันมีแต่แม่งงับ
ใช่
เออมีอยู่มีอยู่ คือสิบ่แม่นเฮาดอก บ๊อบคือเก่า
ก็บ่มีขี้ดินทับกุ้งตายแล้ว
เนี่ยไปเบิ่งน้อยๆ
ตายแล้ว
หลายอีหลีบ่ บ่ หลายอีหลีบัดนี้ บ่ได้หลายขี้ตั๋ว
ปลาปากกู
นี่พี่น้องงามเติบ เอาไปก้อยพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านสวัสดีสวัสดี FC สู่ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงาน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เขามาสอนกุ้งอยู่บ้านพี่น้องยามสีแลงๆเนาะพวกเราสิพากันไปสอนกุ้งแล้วก็ ไปกับน้อยๆบ๊อบบี้แล้วก็
ไอ้วัด
ไอ้เซ่ไอ้เช่
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็ไอ้เซ่
เดี๋ยว
สิพา
ไป
พาน้องอัน
ไอ้เช่นไป
ไป
ไป
สอนกุ้งกันเนาะ
เราก็อยากไปเฮาก็อยากไปเพราะว่าเฮาก็อยากกินคือกัน
กินข้าวแล้วติ
กินเดี๋ยวก็กินได้นะมอน้อยๆก็ได้
ได้ยังกินได้
มาเบิ่งกันพี่น้อง
ไปปิ้งมาหัวใจ
มีกุ้งมีบ่
เพราะว่าเฮาไปครั้งแรกของปีแม่นบ่
ไป
อ่ะบ๊อบบี้
ซื้อเอง
ไป สบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวกันซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน
<laughs> ปีใหม่บ่ได้มาบ่
เอออีปีเด้
ปีนอน
ไป
บ่
โอ้ยนอนเส
ไปสอนอยู่
เหลือกันซ้ำนี่
ท่าหลวงเอ้ยบ่แม่น
มา เออบ๊ายบาย
ท่าโรงเรียนเก่าเนาะ
ไปกันเด้อ
บาย
สอนอยู่พุ่นละ
ตามหมอกยศเดินน้อยๆคือมันเก่ง
ส่อง
ตามบ่เคย
สอนกุ้งมาก้อยกินก่อน
มันบ่ตำบ่นิดหน่อยนะ โอ้
หนาวเฮ้ยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
โอ้ยไฟไหมเนี่ยที่ดับไฟ
บ่มีไผ
เออเนี่ย
เออ
จักสิถูกหรือบ่เนาะพี่น้อง
ครั้งแรกว่านี่
ลองไปสอนเบิ่ง
หรือว่าเคยไปไหนบ่
ใช้ไพ่สิหลุดว่ามัน
สอนกุ้งได้ปลาเฮ็ดได้บ่เอาเด้อเนาะ
บ่เคยเลย
บ่เอาเนาะ ได้ปลาบ่เอาเด้อเนาะบ่เอาน้อยเนาะเอาแต่กุ้ง
เอาคือกัน ไอ้เช่นไปหาสอนบ่ทางนั้นมี
เออ
แบบนี้อยู่บ่
ทางนั้นก็ไปสอนอยู่บ่
สอน
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่ค่อยบ่เคยหากินนะ
ลอยน้ำเป็นอยู่ติ
ลอยน้ำเป็นอยู่
วันนั้นถ้า
เออไป
เนี่ย
ใช้ครัวไปทาดวง
ทางไหนทางหลวง
เอามาถาโรงเรียน
บ่
ต
ทางเมียนไปสิสอน
นะ
าไผสิสอนทาน่ะ
เป็นหมอนี่ กูโดน
โรงเรียนหูโรงเรียนปัจจุบันบ่แม่นโรงเรียนอดีต
วิ
โรงเรียนอันนี้นี่มันสอนถือกว่ากันนะ
บ่นะมันโหกเลย
มันหกนะกูยันกูได้ดอย
มันหกบ่
ไอ้ดอนไปสอนก็ไปสอน
คันว่าไปโรงเรียนหามันสิขี่รถยังเนาะ
สอนอยู่พุ่นติ
เอา
โอ้ยได้ว่าน้อย
นี่ไม่ดังนี่ได้
ไปพี่น้องไป
เออ
คุณไปพ้อกันอยู่อันนั้นจ้ะ
โรงเรียนอดีตกับโรงเรียนปัจจุบันเนาะ
ไปพ้อกันอยู่ทาสอนกุ้งพุ่นจ้ะ
โอ้โรงเรียนอุ่นบ่
โรงเรียนเนาะ
อ๋อ
ตอนนั้นโรงเรียนอดีต
ขี่รถไปไกลเติบ
ตอนนี้โรงเรียนปัจจุบัน
สอนไปเลยบ่
ฮอดแล้วพี่น้อง
สอนไปเลย
แล้วก็สอนกลับมาเนาะ
ถ้ามันได้เขาก็สิย่างมาเลย ถ้ามันบ่ได้เขาก็สอนตบมา
ไปลง
เบิ่งคือ
เอานั่งเอาโทรศัพท์ไปไหน
ไปลงก่อน
ได้เกือบอยู่บ่
ใช่แต่ว่า
ใส่ลงไปเด้อมัน
สักถามมันบ่อันนี้
เออ บ่ได้ดมคือ ทาเปลือกนั่นเด้
ไปจะได้วันนี้
เออเอามาเลยบ่
เออมุกอัน
โอ้ยสิไปสอนลืมมุก <laughs> พากันย่างแต่โต
บ่เบียไป
โอ้ยลืมมุกพี่น้องเอ้ยสิไปสอน ย่างซิ่วอีกได้ผู้ใดก็ดี บ่ได้คิดว่าสิเอามุก อึ๊บ
ง่ายก็
ไปยังลงเลย
เขาสอนเนี่ยน้อยๆเบิ่งได้
อ้าว
เขาสอนอยู่
เขาสอนแล้วเว้ย
โอ้ยเอ้ย
ตัดไว้
โอ้ปั๊บอันนี้ต้องนั่นเสร็จนะ
หม่งตัวนี้ยาวบ่ว่าตัวนี้
อืม
โดนหมุงใหม่
เจ้า
หมุงข่อยบ่
เออน่าว่าเหมือนกัน
บ่ยาวติซะ คือว่า หมุงตัว
เอ้า
นี่จอยได้เฮ็ด
พัชอยู่พัชยัง
ไปเดี๋ยวข้อยสิ
พัชสอน
ลงสอนกันหน่อย
ว่ากูบ่เชื่อใจบางอันกับบักน้อยแกะบ่ได้
กูต้องเอง
เอาอัน เอาไอ้เช่น
สิลงบ่ดอก
เออกูสิลงก่อน
เอาอยู่บ่อันนี้
กูเสือก่อน
มาลองสอนเบิ่งสิถูกอยู่บ่
ใช่บ่มีฮอดอัน
นี่ยังไง ใส่เอามา
อันนี้บ่ เอาถือไว้
นี่ของตัวเฮียบ่
เออโอเค
อันนี้โอเค
โอ้
มึงบ่ต้อง
น้อยๆนึงเฮ้ย
อีหยังน้อย
มุงนี่แหละ
น้อยๆจังได๋ซะ
สิยับออกไปเฮ็ดหยังเอ้ายับออกไปบ่
มันค่าน้ำนี่นะ
เอาไว้ก่อน
เออยับออกไปสอนอยู่นอกก็ได้
พวกจะ
ย่างนำอันนั้น
ท่านมาบ่อันน่ะไอ้บ้าน
ทำบ่อยากลงย่างนำเขียดมัน
ไผคือบ่ใส่เกิบ
เกือบข่อย
พวกนั้น
กูสิซุบใส่หัว
เอาไว้แท้
เออ
น้อยมันอยากดอก
มีเลาะอีกหากะลงไปเบิ่งหนึ่งนี่
ใส่หวากู
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
ย่างลงไป
ปักเป่า
คันมึงอันนั้นหั่นสอนไก่มันก็ได้อันนี้อันนี้น้อยๆปูกู
เป็นตาอยู่บ่
เฮ้ยนี่สองสามตัว พอเกาะอยู่แล้ว
ได้อยู่บ่บอบถึกอยู่บ่เออหั่นนี่
บ่คันสอนไก่มันก็ถือเนี่ย
โอ้ยหากะลงมึงอย่านี่ เห็นว่าก็เลาะไกลมันไกลๆแน่วะ
กุ้งแต่ว่านี่
กูถึกอยู่
สอนใกล้ๆเติมให้ได้เฮ้ย
สามสี่โตกู
เอาสิใส่
โอ้ได้หลายบัดนี้ก็นี่
มันอยู่
สามสี่โต
เล็บเอาเล็บเอาลงออกบ้างในที่ขูดดินดินเอา
อืม
จังอันนั้นได้น้อยๆน้อย
อืมถืออยู่ว่าเดี๋ยวบัดนี้
บ่ถือกันบ่มีลูกเคบ่จาก
เออ เออมองบ่มีโอเค
แค่มีในหนึ่งอยู่กลาง
ก็ยังว่า คือว่าเอาตัวนั้นมา
บ่ต้องดึงแข้ง
ปกติพวกเฮาสอนเอาแต่ตัวนั้นได้สอน
ขูดเอาขูดที่ดินนะนะ
มันเผา
เอาขี้ดินใส่ตื้อหน่อย
บ่ต้องดึงแข้งแล้วก็เฮ็ดจ่อๆเอาแล้วก็ขูด
เหมือนเขาขึ้นหรือว่าเนี่ย
ขูดดินหนักๆเอาไฟตัวนี้
เนี่ย เขาก็ยังสอนมา
ตัวนี้ก็ได้ เนี่ยเอาไป
สู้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 อีกประมาณ10กว่ารอบ
เบาบ่ได้แล้วค้ามไปถืออยู่กลางเนาะเอาน้อย
บ่ต้องดึงกว้างบ่ต้องดึงแข้งจ่อๆแล้วขูดดินขูดแห้งๆโลด
เออ
มัน
ใช้ลูกเพ
มันลูกแค่น้อยเดียว
โอ้ลูกเพน้อยเดียวเฮาต้อง
แค่อันหนึ่ง
โอ้ย
ข้อความ
บ่ได้กินดอก
คือมันหน่อยแท้
เมื่อคืนเฮาก็ยืมแยงเขา
เออยืมแยงเขา
ได้อยู่บ่
ปะเนเรามาสอน
ถืออยู่ว่ามีแน่
ถืออยู่บ่
มันสิถือกว่าเฮาอยู่
เออ
แล้วก็ถือซ้ายได้เก็บเถื่อโต
เออหันเด้เฮ้ยจะเบิ่งแม่มาเบิ่งแม่
ใส่ เออผู้บักหลายมันหนึง
ใช่อันเราสอนเฮิงเดี๋ยวบ่
จะสอนเฮิงหรือบ่
สอนลงมานี่
เฮิงกูเบิ่ง
สิขึ้นน่ะบ่คันขึ้นสิยืมหมู่
บักล่างนี่ก็ลบคือมันเป็นจะได้แง่เขียว
มันบ่มีดอกแห
โอ้ยคือแง่มีลูกแง่ก็เอามาสอนแม่ก็
โอ้ยก็ว่าอยู่นะขอรู้ว่าพวกนี้เคยสอนเอาแยงเขียวว่ะ
เอาแง่เขียวก็ได้คือกัน
บ่มันอันนี้ บ่เคยเอามาสอนปกติเอาแยงเนี่ยนี่มาสอน
อันนี้
มีอยู่
ต้องขูดดินเด้อขูดดินใหม่ๆได้ก็บ่ต้องดึงเข่ง
บาททำนี่บ่จะได้
เออทำนี่ น้ำก็สูงคนนะก็ได้
โอ้เราได้หลายนะ
แต่ตั้งใจขูดดินเอ้ามันบ่มีลูกแห
ไอ้บ่ดู
ขูดดินเข่งเออดึงบ่ต้องเข่ง
โอ้สอน หากะสอนมาแล้วกำลังสอนกลับตอนนี้
เอาของเอาขูดไปให้ บ่
อดทนเกาเหงือกเกายอนจังสิได้ก่อนค่ำ
บ่ขอสอนลงนี่ขอลงท่าหน้าขอสอนฮอดโป้งมักลั่งขอโง่ขึ้น
เกาอดเกาเยอะ
โอ้โห
เป็นจังสิได้
นี่เด้แสดงว่าเราสอนฮอดนี่ก็บ่ได้ไกลปานใด
ขึ้น
อืม
ไพ่เหรอ
ไปเอาแย่งไหมนะบ๊อบ
ไปไม่อัน
เมื่อเอาแยง
พี่ซาเด็กเมื่อ กูสิสอนผา
อ๋อเมื่อ ไปลงฐานนั่นขี่เหือไป
ถ้าสิเมื่อปานนั้นก็ไปลงท่าใหม่
มันถือกูกัน
อืม
ไปไป
ฮะ
ใช่ว่ามาเบิ่งของเราก่อน
เสียเวลาเฮ้ย
ได้อยู่ว่ะ ป๊า
ได้หลายแฮง
ไปไป ไปเอามุมใหม่ไปสอนอยู่บ้างนะ
ไปเอาแง่
แถวท่าหน้าเป็นจังไดแถวท่าหน้ามันดมบ่
ไหนปะ
ใช้เกิด
เอา
เจาะ
เอาน้อยๆ
จุดนี้บ่โอ้ขึ้น
กู
ไปไป
ได้บ่นี่
กลับ
ตื่นเมื่อเมื่อ
กับทาง
ขึ้นทางเก่าบ่
โอ้ยมุงกันเนาะบ่มีลูกแห
ทางเก่าหรือทางใหม่ทางใหม่พูดแล้วมันจะสิขึ้นได้
ทางใหม่มันมีใช่บ่ มีทางนี้เคยเห็น
แต่ที่ต้นศาสตร์เนาะ ถ้าบางคนเขาก็สอนเอาเลยนะน้อยๆ
มันมี แยงก็มันตรงๆอะนะตัวใดวะ
ก็ยังว่า
เพื่อนมันมีสามอันเพื่อนมันขาด
แยงตัวนั้นยังว่า ถามว่าเอาแยงตัวใดอีโดว่าเอาแยงเขียว
นี่ว่าแบบว่า ขึ้นได้แต่ว่านี่
ตัวมันแยงสอนปลาแก้วตัว
อื้อ
มันสอนปลาแก้วปลาหน้า
หวาน
บ่ได้ดอก
ขึ้นได้อีแล้วใครขึ้นได้ก็ขึ้นของขึ้นได้คือกันค่ะ ขึ้นเอ้า
ขึ้นก็ขึ้น
ไป
เขาสินำทางก่อนปะ
โอ้ คือน้ำบ่เอ้ย
โอ้บ่ได้บ่ได้ปะ
มันขึ้นบ่ได้ดอกมันสูงหลาย
คือว่าบ่ได้
ย่างไปทางเก่าเฮาพู้นปะ
กูบ่อยากเสี่ยง
เออย่างขึ้นไปหารถเฮาพู้น
มันคันเฮาปลดเกิบให้แม่นขึ้นได้ตีนเฮาสิงุมได้
เอากระโปดคือ
เป็นน้ำแก้วไปไปไป
เรือไปเนาะ
ไม่ไปมันสิค่ำมันสิเดิก
บัดนี้ขี่ไปแล้วก็ไปสอนเอาแล้วก็ เมื่อ
ไปสิ
เอาบะเดียวบ่
กูสิลงเองบ่บิ
มึงดูโลกเองมึงเสียจังเลย
มึงกำลังวันสิไผสิอีหยังอีหยัง
กูว่าไผสิเมื่อเอามุง
หาทางสิก็ จอดอยู่เฮือนลุงเฒ่ามันก็แล่นลงไป
เนี่ยก็ไปเอามุง
แล้วกูย่างได้กูนะ
กลับพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อย่าไปเดือกแล้วมันมีทั้งดาวกับจุกระดาษ
แล้วเบิ่งกุ้ง
อย่ามันขาด
ได้บ่พอ 10 โต
ห่างกูได้สิจักเลย
ไปน้ำกันค่ะย่างไปน้ำกัน
เรื่องเราใส่
เรื่องดาวจะหา
โอ้
โอ
มุงใด้มุงกูเขาบ่
ยมุ้งตัวเฮาสอนประจำหันกับมุ้งขาวอันเดียวหันแหล้ว
มุงขาวเขาบ่ โอ้ยมันมีตกแต่ตกขาด
ลูกขาด
มุงเคี้ยวตัวอันนั้นดิ
มุงเขียวมุงหัน
ตัวตรงๆนี่บอก
ลูกไปใช้บ้านเนี่ยค่ะ
อยู่หน้า
เออ
แม่นค่ะบอก
อยู่หน้า
แวะยืมมุ้ง
มุงซุ่มนั้นแห้งบ่ถือ
แวะยืมมุ้งเลาเป็นหยังเลาก็ขึ้นคือกัน
โอ้ยเอาอันนี้ ยิบมันโสใส่มันไหม
เพื่อจีบแล้ว
โอ้ยเพื่อสิหยิบโส เปลี่ยน <laughs> บรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่สอน
เห็นบ่จ้ะ
มุ่ง
จะว่าคือเก่าจากสอนก็
คือเก่ากับมึงอ่ะเฮ้ย
วางกันมันมาตรงไหน
เนี่ยจ้ะ ว่ามันอ่อย
เอาเรือไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มันบอกกุ้งอยู่แล้วบ่
บุ้ย ลงไปสอนกับกูก็อีปีสามคน
บ่ค่อย
มึงขาดเลย
มุ้งขาดก็ยังไคกว่ามุ้ง สอนคือมุ้งตัวนี้ได้มันขาดมันก็ยังมีติดมาอยู่ มุ้งตัวนี้ติลูกแหบ่มี
บ่ตัวนี้มันสอนเจาะอันมันสิได้
ขี่เรือไป
เนี่ยไปข้างหน้ามึงน้อยๆมีไปโฟก ข้างหลัง
ตัวนี้ก็ไฟเบิดแล้ว
โอ้ เสียงสินะ
เนี่ยไปทางหนาครับ
เรียกไปข้างหน้าโอ้หรือเรียง ใช่แหละข้างหลังอันเออข้างหลัง
ยังไปทางหน้าแต่ว่ายังไปทางหลังอยู่
สอนทางก่อนบอก
บ่น้อยมันสิได้เลยอ่ะ สอนได้ใช่ไหมไปทาง
ตะกี้เนาะบ่อยากสอนญ้อนเขาอาบน้ำเลยถ่ายมันมีสบู่
คาบัตโซโล่สักเนาะ คาบัตโซโล่
เออคาบ้านจ้ะ
ปล่อยไปเลย ลงบอล
อ่านแล้วมันทาง ทางกับเป็น
โอ้
พูนลงบ่อนกันเจือนบ่นะ
ว่าลงบ่นี่
อันนี้แหละสอนไปนี่
กายบ่กายตัวนี้
เออไกล
กูไม่พลาดเนาะ
ไกล ไกลตัวนี้ไป มันเลิกโพด
มันติดเพื่อแล้วแหละ
โลมอนี่บ่
กาย
บ่ไกลไปอีกก็
กายตัวนี้
มันเลิก
นี่แหละ
จอดจอด ตรงนี้นะ
นี่บ่
เอาลงไกลมันสิได้สอนหอดใช้มันสอนน้อยเดียว
เออ
เออน้อยๆเอา
อันมึงลงหุ่นแต่มึงสอนมันนี่แต่ก็สอนกลับ
นี่บอลนี่บอลโฟมเขานี่
เออสอนไปพุ่นบ่น้อยๆสอนมาสิบ่
สอนไปพุ่นก็ได้ซะ เพราะว่าเขาสิไปท่าดวงเลยดิ
บ่ มึงกับหมุนนี่ก้อนกับปูนี่บาทหนึ่ง
เออหมุนก้อนซะ
เออหมุนนี่บาดนึง
ว่าง
ไปลงรถมันตื่นได้แล้วฮะ
โอ้แถวนี้แฮง
คันเพียงข้อน้อยๆแม่นกู
<laughs>
มันตื่น
สิบ่ลอยเอาบ่เดะบ่
แถวนี้มันมีแต่หิน
เอ้า
มาลงมาลงมา
เฮ็ดจังได๋น้อยๆมึงกับกูค่ะ
เออเอาอันนี้ไว้นี่ ดื่มเลย
เอามาพี่
ตายแล้วจ้า
ตายแล้วถึงแฝงเลย
ของแท้บ่ตายง่ายนะคะ โอ้สิได้บ่เห็นหัว
เฮ้ย พี่หาย สอนท่านี้มันจะสิถือ
เนาะ
มันเข่ามุนคอไข่เด้อ
โอ้
เขายังไม่พาย
ใช่เลย
เชื่อเอง
อยู่
อันนี้มัน
อยู่นี่อยู่กล่อง
ทางนี้เนาะ
อุ้ยเขาเฮ็ดเสือกเสีย
เอา
เอามาเยี่ยงเบิ้ง
เอาเลย
มาเยี่ยงที่
สอนไป ถือได้เลย
นี่มันอยู่นี่นาง
บ่
อิหยังไม้พาย เออเดี๋ยวไม้พายก็มี
มีไม้พายเพราะได้พายตามเขาจะ ยับไปเบื้องนั้นน้ำ
อ้าวสดเขาห่มคุณเด้อ
ให้มันเยื่องสองข้าง
แม่ผูกกุ้งนี่ตะกุ้งนะฮะ
โอ้มึงเห็นเลย ได้เดี๋ยวว่า
ได้กูเก่าบ่ค่ะเบิ่ง
<laughs> ว่าติโท
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากกันตี
ค่ะ
ถือก็หัน
กูเบิ่งก่อนมันมีแต่แม่งงับ
ใช่ ใช่อู้
เออมีอยู่มีอยู่
อุ้ย
กูอีหยังมัน10 กว่าตัวนึง
หุ่นนี่ไงกูเบิ่งข้างนอกกู กุ้งเนาะ
เอาขึ้นเรือบ่
เออเอา
บ่ มันสูงอยู่แต่ว่า
เออเบิ่งกูสิเหยียบ
ตอบเอา
สูบตอมตอมแล้วกันนี่
เออ
สอนกลับกูว่ามึงบ่ขอมึงบ่ขอ
มันสอนน้อยเดียวมันสอนบ่ได้
สอนดีๆสอนกลับดี
มันสอนบ่ได้
กูว่าสอนกลับอีกเป็นไงกลับหมด
ๆข้อย่างค่ะ สอนกลับโลด
ใส่ให้น้อยๆ กูเบิ่งเลย
10 กว่าตัว
อุ้ยได้กูอ่ะน้อยๆใส่เฮ็ด
อืม
แล้วสอนกลับ
จังไหน
ได้ให้กูไปหมุนบ่
อีก
หมุนใจกูเห็นอยู่ มึง
เออ
กูหันมึงตัวกูเห็นยังว่างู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 กูก็คิดแต่ว่าคิดพลาดแต่ว่ามัน
มึงก็อย่าเนาะมัน เต็ม
นี่ไงวะ
ดิน
ขี้ดิน
กูไม่กูอยู่
ดินดี
บอกไปแล้วเนี่ย
จุกไปทั้งเขาพัง เออจุกไปฝั่งนี้ก็ได้จุกออกก็
โอ
มีอีกตั้ว
ย
เอามึงอย่ามันคือไงเนาะ
แต่มึงอย่าเขาสดนะครับมื้อนี้เขาบ่ได้สด
บ่มีเนาะ
ไปว่าไปชนก็
บ่มีพอโต สดมาสดไหม
ใช้น้อยๆ
เนี่ยเห็นไหม
ยา
นี่ เป็นยังสิบ่มี
ป่านนั้นเนาะ
เขาบ่ได้สดเลย
โอ้ย
ป่านนั้นเพิ่นว่ามันสิถือ
บ่ท่านี้มันเป็นท่า หินบ่แม่นมันบ่มีอันนั้นขี้ดินเด้มันบ่มีอัน
ก็ไข่ กูว่ามึงงานนี่ได้เนาะน้อยๆอีพ่อน่าสวียังก็เวทนะยังได้ เขาสอนเกะ
กลัวเป็นน้ำมุงเนาะ ปกติมันต้องถือ
แต่มุงตัวนี้เฮาจะแนวใด
เป็นน้ำดิน
เป็นน้ำหมก เอ้า
ดินมันไข่หินหลายจน เขาต้อง สดนี่บ๊อบสดจน
เป็นก็ไข่นะ
เบิ่งกูสิจุกเอาบ๊อบ
ย่อคือดีๆเฮ้ย
ใส่
บ่จุกนะมันสะเสียไปละ
เอาตัวนั้นมาถอกใส่แล้วก็จุกนำกันนี่ มันน้อยเดียวนึง
บ่นะ มันเสียไปละกูว่ะกูจะไป
มันบ่อยากเดือ
โอ
เดือดเอง้
เออ
ปล
บ่เสียดอกบ๊อบบี้
เดี๋ยว
า
ป้า
น้อยเดียวนึง
บ่เสียก็บ่
แต่จะมันก็เฮียทีมนักเรียนไหน
กูมันสิไปนำกูเบิดบาดนี่
เอาขึ้นไว้
เออบาดนี้ถูกอยู่เนาะ
จุกได้บ่
ต่อโคมกันเนี่ยมันจะถือ
เอา ถ้าเบิ่งตอนมันงามๆ บ่เป็นไฮหลอกไฮไลท์
ให้ได้เองแค่ ส่วนสามผ่าเด้อ ท่านได้ ไป
เชื่อกูนี่นะกูบอกอยู่ว่าท่านี้มันถึก
บ่ต้องเลือกหรอกนะ
เออนะเมื่อเดือกอยู่เพื่อน
เมื่อเฮือนกันเป็นเท่าไรมือเพื่อเลือก
บึบปับบึบปับใส่กันบาดเดียว
นี่ไงมันจะได้กินไหวเยอะจังหน่อย
เนาะคือ
มันคือกันหั่นแหละ
ใบก็
มันจะงามอีก
อยู่นี่แห้งสากกูอ่ะ
เนาะ
เออ มันเลือกผู้เดียว
โอ้
เฮือนนะมันไวกว่า
เอาด้วยไปไหน
เอามาโลด
ที่กูจุ่มมานี่เพื่อ
แต่ละมึงกูบอกว่าบ่ต้อง
บ่ต้องเลือกเนี่ย
กูสิเลือกเองดอกก้อยก็
เอ อ
ก้อยมันก็ต้องได้เลือกอยู่ไหนน้อยๆสิก้อยบ่ซื้อยังไงบ่
เออ บ่ต้องเลือกหรอกก็ใส่โลด
เอาไป
อู้ตัวนี้เฮ้ยบาทละซ้ำนี้ม่วนอยู่ดอกเนาะ
อ่ะ
เว้ยแต่กี้แห้งบ่หลายกว่านี้เนาะน้อยๆ
อ่ะ
มันจะกินที่
โอ้ยน้อยๆมึงหยุ่งยาก
ปลามันไปหันแหละนี่น้อยสิเลือกเองหรอก
อืมป้ามันนะ
ไปไปไป
เออม่วนอยู่คันใด
เฮ็ดขวมซะละเนาะ ยังหลายอยู่
ความเมื่อไฟเมื่อมัดนะก็บ่สอนนะว่า
อันเขาเอา
บ่อยู่นี่ก็ได้
เป็นบ่เนี่ย อู้
ใช่
อู้นี่ไอ้บัด
ป้า
ป๊า
น้อยๆชวนมากูชวนมาบ่มาแต่โดนบักอันก็ได้
เงือต่ำ
เออเนาะ
เอาแต่ใบแก่นี่ออกแล้วก็ได้
มันขุ่นกลัว
ไปนายเสื้ออัน
เออ
ประธานนี่เด้อบัดน่ะเด้อ
ถูกอยู่เนาะ
อืมเสียประสานเด้อจื้อไว้
คันซ้ำนี่เฮาก็โอเคแล้วเนาะ
เออเราได้เมือแต่เฮิงแล้วคันเรามาทำอิฐเนาะ
เอาเบิดอยู่นะ
เอาไปโลด
เอาแต่ใบแก่ออก
มึงยาเนี่ยบ่มึงยานี่ให้เลือกละเอียด เอาโลดให้มันเต็มทาง
จะได้เนาะ
อืม ใจขี้เหงื่อ
เพิ่นเดือคือสิบ่แม่นเฮาดอก
เอามา
บ๊อบคือเก่า
เอาแต่ไอ้บ้าน
อืม
อืม แต่ขี้ดิน
ว่าบอบบี้ขี้ดินทับกุ้งตายแล้ว
เนี่ยไปเบิ่งน้อยๆโปมนั่นแหละตัวอยู่
ตายแล้ว
เออมานมานมานอยู่ซ้ำนี่
ถูกอยู่ส่ำนี้พี่น้องคันแม่นเรามาแต่เฮิงเราได้กลับได้แหละ
พอห่าวอยู่เนาะแบบนี้เนาะ
อืม
อันมาเอาค่ะมันถือจู้มันสอนเนี่ย เดี๋ยว
คิดเนาะ
มันก็ใครก็อยู่ท่าดวงแม่นบ่
อืม
มาสอนไกลๆเด้ มันบ่ได้สอนไกล
มา
ใครก็อยู่ท่าดวงเด้อ
อืม
ให้โผมหน้านะ
เออเริ่ม
เฮ็ดจังได๋น้อยๆไปได้สบาย
มีกำลังใจเด้มันก็ถูกแล้วนะ
แค้นเรือไป
ติดแม่เหือค่ะ
แค้นไปร้อยสู้ๆกันร้อย
ติดบ่สิติด
เออร้อยดึงเสื้อไปไป
ติดบ่เอ้อวัน
ตัวไหน
ตัวนั้นตัวใหญ่
ตัวนั้นเนาะครูว่าตัวนี้
แต่ว่าบ่สองหัวจัก
ไปกวักเขาดึงเขาดิ
ดึงเขาน้อยๆเขาว่า
เออ
โอ้ดึงเหือเขา
ติดบ่สิติด
เออติดไหม
นี่ ไปอยู่
บ่หอเลย
ละอยู่อัน
อ่ะ
คันติดมันสิไปทางขางมันบ่อันนี้
สอนกุ้งแบบ
น้อยจังสิเนาะ
ทรหดเนาะ ไปไล่เขาไล่เขาครับ
เออไปบัดนี้
ปานหน่วยซิว <laughs> สอนกุ้งปานหน่วยซิว
หน่วยซิวไต่นะ
เออนะ
ระวังมึงเกาะอันนั้น
เฮ้ยคิวอันนั้นนะ
โอ้บ่ถึงเฮ้ย
เฮ้ยคิวตัวทำมันนะฮะ
น้อยๆ ระวังมึงเกาะอันนั้นเด้อ
ถามนางน้อย <laughs> ถามเนี่ย
เออทำนั่งนอนฮะ
ระวังมึงเกาะอันนั้นเปียกเปียกเขาใส่
หลายอีหลีบ่
โอ้ย
บ่
ใช่ลี
หลายอีหลีบัดนี้ บ่ได้หลายขี้ตั๋ว
ปลาปากกู
บ๊อบ
มึงเขาอันนี้
เอาเลยนี่อัน
เนาะหลายอีหลีเด้อบัดนี้
ปลาปากข่อย อันนี้
ปลา
เจ็บบ่
มันเขาห้อยตีนข่อยนี่
ปลาอิหยังล่ะปาก
มันเป็นน้ำมันเป็นอะไร
ปลาปักเป้า
บ่
เอาเลยเอาเลยอู้
บ่ได้ขึ้นแล้วก็หูแห้งได้
ตายดีเลย เอาอีกบ่ยังมีเหลือน้อย
ลองไป ลองแย่งเบิ่งคันมันอ่ะ
เออ
โอ้ขึ้นมาแต่เว้นก็ดีเลยเด้
ป้าเนาะ ยามนี้เดี๋ยวพอดีถือ
บ่เสียน้อยๆ เสียน้อยๆก็ดีเลยเด้น้องน้อยๆ
ถึกเล ย
นั่นแหละ มึงบ่เว้าดีๆมั่นใจมั่นใจเถียงหมู่น่ะเป็น <laughs>
อ้า
เป็นเขาบ่
สุดยอด พอได้นะเฮ้ยใส่ได้รถนะ
พูดเนาะ เบิ่งเบิ่งแป๊บนึง
เดือดเกลื่อนกู
มันมาขี้ดินตัวนี้ก็ออกได้แล้วเฮ้ย เอา เกือบอีก
กวาดดงมันเบิดแต่บ่เบิดกุ้งให้เบิดสโตน เออ
อืม
ได้ เวลามันก็น้อยกว่ากันแม่นแต่ว่ามึงก็คิดเบิ่งแหน่ติ กูใส่สมองอันนั้น
อันสุดเนี่ย
จิต วิญญาณ <laughs> จิตวิญญาณทบทวนนะ
เบิ่งเบิ่งหันน้อยๆ
ใช่
ป้า
มันได้จังบ่วะมันแต่ขี้ดิน
ขี้ดินล้วน
เดี๋ยวเผาโคตรมันสิตาย
ก็ได้หลายอยู่
ตายครับจัก
มันได้ถ้วยหนึ่ง
ประมาณพอก้อย
ไปอีกบ่ลองเงี้ยงเบิ่งเบิ่ง ได้บ่น้อยๆมึงมาในความรู้สึกมึง
หมูส้ม
ๆบ่ต้องไม่ได้ก็คือ
เอ้ยพี่น้องอันนี้
เคยไปใช่มันอัน
ไปคืน
อ่ะพอละ
ประมาณถ้วยหนึ่งใส่หัวสิงไคใส่อิหยังพอดีกันก้อยอยู่กิน
อืม พอดีแหละ พอดี
มันบ่หลายเกินไปหั้นนะพอดีแซ่บ
เดี๋ยวนั้นมึงเอาเผาก็มึงก็ขึ้นอันเดียวก่อน ปลาปากคือ
พอเป็นอันเดียวเนี่ยเลยเนี่ยนี่
มันสิมีอันนั้น
ขี้เหงื่อ
เออมึงแก่มาสิมึงมาขึ้นเพื่อสิ
ไปพี่น้องสอนแล้วแล้วเดี๋ยวสิเมือบัดนี้ไปเมือท่าเบิ่งกุ้งอยู่เรือนพู้น
โอ้
ไปเบิ่งตอนเดือกตอนอิหยังแล้ว
ไปกินยามได้มัน10 โมงเห็นบ่
เขาเยอะเงียงดิ
แต่สิสามคนนั่นตัว มันก็สอนมาคือกันมั้งแม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ก็ยังกบ ยังกบยังปลา
อยู่ได้สิบ่เนี่ย ไอ้เกบ่อยู่นะ ก้อยแต่ก็แช่น้ำเกลือดีๆแต่ก็ก้อย น้ำน้อยๆ
มา
ติดเพื่อนแม่นอัน
ไปอัน
ไป
ไปก่อน ก่อนใช่เดี๋ยวเพื่อน ได้
ไฟครัวพี่น้อง
ต่อว่า
ไทย
โอ้ ก็แห้งที่มัน ก่อน ก่อน
ไผ่ดิ
เพิ่งเป็นเงี้ย
ไผ่ดิ
เรื่องเยอะเลย ตั้งอยู่ จักจะไป ก็ปล่อย
มีภาษา
พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะ มาเลือกกับเอื้อวันกับบ๊อบบี้มานั่งเลือกกุ้ง แล้วล่ะ
ได้ได้พ่อป่นพี่น้องเอ้ย นี
ก็ได้พอป่นพอก้อย
่
เดี๋ยวสิให้บ๊อบบี้ถ่ายคลิป ไปเบิ่งในช่องบ๊อบบี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาใส่อันนี้ให้เบิ่ง
อาจารย์เติบ
ใส่อันนี้บ่ให้วัน ใส่กระสังไว้
ว่าปะน้ำมาเลยเด้อ เอาน้ำมาเลยวะ
คันแบบว่าเราอันนั้นนะพี่น้อง เราไปท่านั้นแต่ทำอิฐนะ เราบ่ได้เสียเวลาไปสองท่า เรามาแต่โดนแล้วบัดนี้
นี่ซอฟต์แวร์นี่
แต่ว่าคันเราไปท่านั้นมันก็ได้คือกันกุ้ง
มันไปทางนะ
แต่ว่าเงี่ยงเรามัน
มันบ่ได้เดือ
บ่ได้เรื่องพี่น้อง บ่แม่นว่าท่านั้นบ่ได้แล้วท่านั้นก็ได้คือกัน เงี่ยงเราบ่ได้เรื่อง
คอยเลือก มันนะเฮาได้ก็เฮาก็เลือกเปล่า
นี่พี่น้องเอ้ยงามเติบ เอาไปก้อยพี่น้อง
คอยเลือกที่จะโตที่เห็ด เอ้า ตำแซ่บตำ
บ๊อบบี้ เอ้ยบ่แม่นปีใหม่กับอันนั้นเด้อบ่เห็นมาเด้อข้อยย้านนอนพู้นบ่จัก
ตอนพูด
คือจะว่าสิมาสิมา
เออบางทีมันก็มาเลย
มาประมาณ8 โมงเพิ่นนะ
มันเนาะเนาะ
บอก
บ่
อีปีมันไปกับไผ
ไปกับ พวกอีอาอีตีบักสุกนั่นแหละ
ไปคนเดียวมันทำอึด แต่ว่าพวกมันก็ไป
โอ้หัวมันทุกไปตามรัง
อืม
นี่มันซุกไป
งามเติบพี่น้องเอ้ย
เก็บเสือผาไปบอกซุกค่ะ
เนี่ยเขาสิตั้งใจไปนอนเด้
กูว่าพอดีตำ
เนาะ
อืมฮึ
เนาะ
ข้อยก็ยังว่าพอดีตำก้อยให้มันสิบ่พอ
โอเค เพราะอะไรดอกว่าไม่ใช่กินดอก
บ่มีไผกินก็ตำมันก็แซ่บ
กูบ่มักนะอัน
ได ข้อยบ่มักเป็นโต
มักแล้วเขา ว่าเห็ดดีๆใส่น้ำกรอกน้ำเกลืออัน
หมึกอันมันเห็นความหมายค่ะมันเห็นเป็นโตมันบ่อยากคันเห็นเป็นมุนๆแล้วมันอยา
อืม
บ่บ่คัก
ก ตามใจเชฟอัน
มันก็
เอ้ย
กินเป็นโตมันก็คนละแบบมันก็
โอ้ตัวน้อยๆเอ้ย
ถ้าเกิดมึงมาเห็ดเองบอก <laughs> บอกอันมาเห็ดเอง
ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ແລ້ວຂ້ອຍກິນຄືກັນເບິດ.
น่ากิน
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເລືອກ ຫຼັງຈາກເລືອກແລ້ວກໍຊິໃຫ້ບອບບີ້ກ້ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າດຽວໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງບອບບີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງອັນຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງກໍຍັງແຊ່ນ້ຳເກືອຢູ່.
ຜົນງານມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜົນງານ
ຜົນງານ
ນີ້ນ້ອຍສາມຄົນດີກໍໄດ້
<laughs>
ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ກິນເນາະ ກະເຖິງຊິບໍ່ໄດ້ຫຼາຍກໍພໍໄດ້ກິນ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍກໍພໍດີແຫຼະສ່ຳນີ້.
ສີ່ຄົນບໍ່ ຫ້າຄົນ.
ເຮົາກໍໄປບໍ່ເຫິງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ແຕ່ເຮົາໄປຜິດພາດນຳແຍງເຮົາແນ່ ແລ້ວເຮົາກໍໄປທ່ານັ້ນ ແຍງເຮົາມັນສ້ອນບໍ່ໄດ້ທ່ານັ້ນ ມາສ້ອນໄດ້ທ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ເບິດພຽງສ່ຳນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຂອບໃຈ FC ສູ່ທຸກຄົນເດີ້ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມແລະກໍຮັບຊົມ ນ້ອງອັນຈະຈົບຄລິບ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ.